ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ารุ่นใหม่จากทาง Flydigi นะครับ เป็นตัว Flydigi Wasp Wing นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนสำหรับมือถือนะครับผมก็อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี ตัวพัดลมนะครับ แล้วก็ สายชาร์จแบตแล้วก็หนังสือคู่มือนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความแรงของพัดลมได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับผม นี่ครับนี่ระดับ 1ครับ ระดับ 2 ก็ ระดับ 3 แรงสุด แล้วก็ยังสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้จะเป็นไฟ RGB นะครับ สามารถเปลี่ยนสีเองได้นะครับผมอัตโนมัติได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นตัวติดกับโทรศัพท์มือถือนะครับผมเป็นจุกติดอย่างนี้นะครับผม สำหรับวิธีใช้งานนะครับ ก็เพียงแค่นำตัว Flydigi Wasp Wing ตัวนี้นะครับ มาติดที่ด้านหลังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ผมติดให้สนิทนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ แค่นี้ก็จะสามารถเล่นกับมือถือได้นะครับโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับ ครับผมส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ เป็นรูเสียบสำหรับชาร์จแบตของตัว Flydigi Wasp Wing นะครับ ตัวนี้นะครับมีความดังไม่ถึง 20 เดซิเบลนะครับ ไม่ต้องกังวลนะเรื่องเสียงดังรบกวนนะครับ และทางพัดลม Flydigi Wasp Wing ของเรานี้สามารถเล่นใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าข้างในตัวพัดลมนะครับ มีแบตเตอรี่มากสุดถึง 700 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ